ด้านบนจะเป็นปีก50ติดศูนย์นะครับ ตัวบน ส่วนตัวที่สองนี่เป็นปีกเวลเลอร์45เป็นราง RA อยู่ สี่ตัว ตัวที่สามนี่ก็ ปีกเลอร์45 <coughs> ตัวที่สี่ก็ปีกเลอร์45 <coughs> ส่วนตัวที่ห้านี้เป็นรางบอลแท็กปีกเลอร์45เหมือนกัน ส่วนตัวล่างส่วนนี้เป็นรางเหลี่ยมธรรมดา ปีกค้างคาว40เซน ก็เดี๋ยว จะส่งให้ได้วันจันทร์อังคารนะครับ ก็แม่บ้านเขาทักหาแล้วว่าเป็นของใครบ้าง ชุดนี้ ตัวนี้ก็มีแทรกชุดบนมา เป็นระยะระยะครับ ก็ <coughs> มีบ้าง แล้วก็คงจะได้กลับไปทำพร้อมยิงอีกทีหนึ่ง ให้ดูก็จะเป็น ไกเซฟทั้งหมดนะฮะเป็นไกเซฟนกทั้งหมด รางก็แล้วแต่ลูกค้าสั่งว่าจะเป็น RA4 บอลแท็กรางเหลี่ยมหรือว่ารางกลม ก็ทักมาสอบถามดูฮะราคา ประมาณนี้ครับ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยครับ